เด็กหญิงโสภิดาจุลดาลัย หรือน้องการ์ตูน อายุ 9 ขวบ กลุ่มเด็กพิการลมชัก ซึ่งป่วยด้วยโรคลมชัก และกล้ามเนื้ออ่อนแรง และโรคพิการทางสมอง ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ซึ่งเคยรับการรักษาจากโรงพยาบาลอุบลอย่างต่อเนื่อง โดยรักษาควบคู่กับน้ำมันกัญชามาเป็นเวลา 5 ปี และหยดน้ำมันกัญชาให้น้องก่อนอาหารเช้า ใต้ลิ้น1หยด อาการก่อนหน้าที่จะใช้น้ำมันกัญชา น้องจะมีอาการชักเกร็งบ่อยมาก วันหนึ่ง 10-20 รอบต่อวัน เมื่อทานยารักษากับทางโรงพยาบาล อาการไม่ได้ดีขึ้น และยังมีอาการชักอยู่ต่อเนื่อง หลังจากนั้น ทางผู้ปกครองได้ตัดสินใจใช้น้ำมันกัญชาอย่างต่อเนื่อง อาการชักของน้องค่อยๆดีขึ้น และน้องผ่อนคลายลง อารมณ์นิ่งขึ้น มีอารมณ์ที่สดใส นอนหลับง่ายไม่งอแง อาการชักเกร็งค่อยๆหายไป จากอาการชักที่บ่อยครั้ง จำนวนชักก็ค่อยๆลดลง หรือนานๆจะชัก โดยที่คนไข้ไม่มีอาการชักที่รุนแรงมาหลายปีแล้ว หลังจากได้รับน้ำมันสกัดกัญชามาตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน 2565 น้องการ์ตูนไม่มีอาการชักเกร็ง มีอาการผ่อนคลาย ร่าเริงสดใส และอารมณ์ดี สุขภาพแข็งแรง ทานอาหารง่ายและนอนหลับง่าย โดยหยดน้ำมันกัญชาก่อนอาหารเช้าเย็น ใต้ลิ้น1หยดในช่วงเช้าจะไม่มีอาการชักเกร็งอีกเลย ทางทีมงานได้ดำเนินการดูแล และมอบยาให้น้องและติดตามอาการต่อไป